เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข็มที่สองก็ได้มาเรียบร้อย หน้ากากก็ได้มาใหม่ด้วย เนื่องจากเขาไม่ให้ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปรับวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะครับ ที่โรงพยาบาลมาเธอร์นะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมผมก็เลยต้องเดินมา ไปดูบรรยากาศที่นั่นนะครับว่าเป็นยังไง
เดิมทีนะครับในการฉีดวัคซีนเข็มที่สองเราสามารถ เดินเข้าไปตามที่ต่างๆที่มีจุดรับบริการฉีดวัคซีนเกี่ยวกับโควิดได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีอัตราในการแพร่กระจายเพิ่มมากขึ้นก็เลยมีการล็อกดาวน์ดังนั้นก็เลยต้องโทรไป book นะครับก็คือโทรไปจองที่หมายเลขหนึ่งสามสี่สองหกแปดนะครับเป็น call center ของโควิดที่ Brisbane นะครับแล้วก็ไปจองมาหลักฐานที่เราต้องเตรียมก็มีเพิ่มมากขึ้น กว่าเดิมนะครับก็คือมีใบฉีดที่เป็นเอกสารเป็นบัตรนะครับเล็กๆนะครับ ก็เตรียมไปด้วยหนึ่งอันแล้วก็อีเมลที่เราได้รับมาก็จะมี คิว อาร์ code แล้วก็ ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็น ตัวระบุตัวตนที่เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือ
เขาบอกว่าอยู่ที่ตึก แซลมอนนะครับ ก็อยู่ชั้นที่สี่ มีสถานีรถบัสด้วยนะครับ ชื่อมาเตอร์ฮิล คนที่อยู่ในเมืองก็นั่งรถบัสมาที่นี่ได้ มาถึงแล้วนะครับ เราก็เดินข้ามจากสถานีรถบัสมาก็ได้นะครับ เดินข้ามมาก็จะเจอตึก แซลมอน Building เลยนะครับ ตึกแซลมอนอยู่ตรงนี้เลยมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วย ผมไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ผมมา เพราะว่าอยากเดินมาจะได้ออกกำลังกายด้วย ทางเข้าก็มีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลอยู่ ทุกคนก็ ยืนเข้าแถวกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมก็ต้องไปเข้าแถว ไม่รู้จะถ่ายวิดีโอได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้มือถือถ่ายเอานะครับ ก็มีคนเข้าแถวอยู่ มีป้ายบอกด้วยนะครับ
Third level. Okay, do you want to sign up for this one? Hi, how are you?
Good. I have an appointment at nine.
Uh, is it for the vaccination?
Yes.
On that side.
Okay, thank you. เราต้องเช็คอินกันก่อนนะครับ กดเช็คอินปุ๊บ เรียบร้อย
สำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดคัดกรองคนขึ้นลิฟต์นะครับว่าจะไปทำธุระชั้นอื่นหรือเปล่าถ้ามาฉีดวัคซีนมีทำการ book ไว้ล่วงหน้าไหมก็จะมีถามกันที่เคาน์เตอร์ที่จุดตรงนี้ พอสอบถามเช็คว่าเรามีการจองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ขึ้นลิฟต์ไป
Yeah. What time's your appointment?
Uh, nine fifty.
Nine
Fifty?
fifty.
Yes.
พอออกจากลิฟต์มานะครับ ก็จะมีป้ายลูกศรชี้ไว้อยู่เล็กอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตดูหรือเราจะเลี้ยวซ้ายมาเลย ก็จะเจออีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับ คอยสอบถามเราว่าเราทำการจองไหม เพราะว่าถ้าทำการจองไว้แล้วนะครับ เราก็ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปเพื่อไปจุดรับวัคซีน ขณะที่ยืนรอคิวอยู่นะครับ ก็มีป้ายแนะนำเอกสารที่ต้องเตรียมมาอย่างที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ห้องนี้นะครับผมอยากให้เราสังเกตแค่สามจุดแค่นั้นเองนะครับ จุดแรกก็คือผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ก็คือจุดรับเอกสารของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ตรวจสอบเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาดูที่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นจุดพักหลังจากที่เราได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับมาพักที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ทางเดินเข้าไปรับวัคซีน เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ ก็ชี้ให้ดูตามลูกศรก็แล้วกัน
So you have an appointment at nine fifty, okay?
Yes.
Go straight ahead and veer off to the right.
Okay, thank you.
จุดนี้นะครับเป็นจุดรอรับวัคซีนนะครับ ก็นำบัตรที่ได้มานะครับ ยื่นให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะวางเรียงเรียงกันไว้นะครับ เราก็ไปนั่งรอ รอเรียกชื่อ ตอนที่เขาเรียกชื่อเรานะครับ เขาก็จะมีป้ายเวลามาให้เราติดที่เสื้อด้วยนะครับ ทุกคนเลย จากนั้นเราก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็มีการสอบถามเบื้องต้นเหมือนกับครั้งที่หนึ่งที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับพอฉีดเสร็จนะครับ เราก็จะได้หลักฐานครบแล้วนะครับ ว่าเราฉีดไปแล้วสองเข็ม หลังจากที่ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาจากห้องให้เหลียวมาทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเจอป้ายที่ เช็คอาการของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เดินมาตามป้ายนี้ก็จะเจอจุดเช็คป้ายเวลาเราที่หน้าอกของเราอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีการสอบถามเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาการของเราเบื้องต้นก่อนจากนั้นก็เข้าไปนั่งพัก ขณะที่เรานั่งรอเราจะอ่านเอกสารพวกนี้รอก็ได้นะครับ เอกสารพวกนี้ได้มาพร้อมกับป้ายเวลาที่ติดบนหน้าอกเรา จุดนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเช็คเวลาว่าใครครบ สิบห้า นาทีแล้วเขาก็จะเรียกชื่อแล้วก็ แสดงว่าเรากลับบ้านได้แล้ว ลูกอมที่วางอยู่บนโต๊ะหยิบได้ฟรีนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข็มที่สองก็ได้มาเรียบร้อย หน้ากากก็ได้มาใหม่ด้วย เนื่องจากเขาไม่ให้ใส่หน้ากากที่ไม่เหมือนไม่เป็นแบบนี้นะครับ ให้เข้าไปในโรงพยาบาลก็เปลี่ยนหน้ากากให้เราด้วย มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้เราได้รู้จักกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ